สวัสดีค่ะ เกษตรกรที่กำลังเลี้ยงงัวเลี้ยงสัตว์นะคะกำลังใครที่ทำปศุสัตว์อยู่นะคะมื้อนี้นะคะน้องสมอยู่ที่นี่ แปลงหญ้าเนเปียไต้หวันนะคะเป็นพื้นที่ 2 ไร่นะคะ ในการปลูกหญ้า ทั้งจำหน่ายแล้วก็เลี้ยงสัตว์นะคะสำหรับมื้อนี้นะคะ คลิปนี้นะคะน้องสมสิพามาเบิงแล้วก็มาใส่ปุ๋ยนะคะ ตอนนี้มาเบิงกันก่อนนะคะ ด้านหลังสมเป็นเนเปียไต้หวันที่อายุ 3 เดือนนะคะ บัดที่นี่3 เดือนก็ได้ซ้ำนี่ละค่ะ ให้เบิงฟืด นี่แหละยืดสุดๆแล้วนะคะ ยืดสุดๆแล้วต้นนี้ซีซ้ำสมนะคะ160นะคะส้มจะสูงได้แค่160นะคะ เพราะว่าพ่อกับแม่ให้มาแค่นี้นะคะ มาที่นี่ หญ้าน้องส้มเนี่ยปลูก 3 เดือนแล้วนะคะ น้องส้มคลิปก้อนหนานั้นที่น้องส้มบอกว่าน้องส้มปลูกหญ้าตัวนี้ 3 เดือนส้มได้ 4 เมตรนะคะ ตอนนั้นที่ส้มปลูกคือหน้าฝนนะคะ หน้าฝนนะคะ มันเป็นหน้าที่ต้นไม้ทุกชนิดโตไวถ้าโตถูกจังหวะ ถ้าใหญ่พิษจังหวะน้ำกระท่วมตายนะคะ อันนี้มันโตถูกจังหวะก็สิเป็นปลูกได้ 3 เดือนได้ 4 เมตรนะคะสำหรับเนเปียไต้หวันนะคะตัวนี้ส้มปลูกนาแล้งนะคะ นาแล้งนะคะ มันก็สิมีปัจจัยภายนอกนะคะ ก็คือพวกสภาพแวดล้อมนะคะ ที่ทำให้พืชหญ้านะคะบ่สามารถจะเริ่มเติบโตได้ดีเท่าที่ควร อย่างเช่นข้าวนะคะ ข้าวของน้องส้มที่จังหวัดปราจีนบุรีนะคะตอนนั้นก็หนาวเกินไปเขาบ่ออกฮวงนะคะ ลงทุนโซลาร์เซลล์ไป100,000นะคะ กับปลูกข้าวอีก 16 ไร่นะคะ 16 ไร่นะคะ เด็กเขามา 3 เกวียนนะคะ ขาดทุนไหมนะคะ ไม่ขาดทุนนะคะหนึ่งเป็นครั้งแรกที่เราปลูกข้าว เป็นครั้งแรกที่เราปลูกข้าวนะคะ เป็นครั้งแรกที่เราใช้โซลาร์เซลล์นะคะ สิ่งที่เราได้คือค่าเมล็ดพันธุ์ข้าวคืนมา ส่วนค่าแรงหรือค่าปุ๋ยถือซะว่าเราแลกซื้อประสบการณ์ว่าเราควรจะปลูกข้าวตอนไหนช่วงไหน มันถึงจะได้ผลผลิตที่ดีนะคะ สรุปว่าขาดทุนนะคะ <laughs> อ้าวมาที่นี่มาเว่าเรื่องหญ้านะคะ ที่นี่เรื่องหญ้าของส้มนะคะ ก็คือว่า ตัวเนี้ยมันอายุ 3 เดือน แต่ว่ามันสูงได้ซ้ำนี่ ซึ่งตอนนี้หญ้าของน้องส้มนะคะ คนที่ซื้อหญ้าจากส้มจะรู้ว่า หญ้าที่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอบ้านกรวดนะคะ ไม่พอขายนะคะ เบิดนะคะ ไอที่มีอยู่กับยายบ่ท่านนะคะ เนื่องจากสภาพแวดล้อมนะคะ ที่ห่อนเกินไปนะคะมื้อนี้ส้มสีมาสอน บ่ได้สอนดีกว่าใส่เข้ามาส้มสีมาแลกเปลี่ยนนะคะ ในเรื่องของ การใส่ปุ๋ยเคมีนะคะ ก็คือยูเรียนะคะ ยูเรียเนี่ยส้มใช้นะคะส้มบอกเลยว่าส้มใส่หลายๆคลิปส้มก็บอกว่าส้มใส่แต่เราจะทำพืชเลี้ยงสัตว์ที่ไม่เน้นการใช้สารเคมีนะคะ ยาฆ่าแมลงเราไม่มีนะคะ ยาที่สิมาฉีดพ่นพ่นปื๊บปื๊บ เคมีที่เหมือนกับว่าเฮ็ดให้มันใบมันงามกับสิบ่มีใส่อย่างเดียวคือยูเรีย แต่ใช้ในปริมาณไม่เยอะนะคะ เพราะอะไร1เปลืองตังนะคะ2ต้นทุนการผลิตเยอะนะคะ ต้นทุนการขายท่อนพันธุ์กับสิแพงไปนำดังนั้นลดนะคะลดให้น้อยที่สุดแค่เร่งให้มัน สามารถ ใหญ่ไวกว่าเก่าแค่นั้นก็พอนะคะ มาที่นี่นะคะ การใส่ยูเรียนะคะ ก็ต้องการใช้ยูเรียกับหญ้าเนี่ยก็คือเกษตรกรนะคะ พี่น้องต้องมีน้ำเด้อนะคะ เอาโมเมนเอายูเรียมาหว่านใส่ปั๊บน้ำบ่มีหญ้าตายนะคะ เดี๋ยวสิหาว่าน้องสมบ่บอกนะคะ เพราะว่ามีเกษตรกรหลายๆท่านนะคะ พี่ป้าน้าอานะคะ คุณพ่อคุณแม่ทั้งหลายนะคะMessenger มาถามแน่ไลน์มาถามแน่ว่า หญ้าใหญ่ซ้ำนี่แล้ว แม่มีพื้นที่ซ้ำนี่ซื้อท่อนพันธุ์น้องสมมาซ้ำนี่เนี่ยแม่ต้องใส่ยูเรียประมาณใดนะคะ ยูเรียกำมือหนึ่งสมหว่านแบบบางๆนะคะ สมบ่ได้แบบ เฮ็ดให้มันหนาๆแค่ ให้มันไปช่วยทำให้พืชที่มันกำลังจะเจริญเติบโตให้มันขึ้นมาไวให้มันทันขายนะคะ เพราะว่าตัวนี้บ่ทันขายนะคะ ตัวนี้เป็นเนเปียไต้หวันนะคะ ซึ่ง บางพื้นที่บางมองกสิเอิญมันว่านรกจักรพรรดิแบบไม่มีขนนะคะ บางมองกะน้องส้มแม่ซื้อนรกจักรพรรดิมาแม่ปลูกไปปลูกมาคือเป็นเนเปียปากช่องหนึ่งค่ะ ส้มก็สิบอกแม่โดนหลอกคือส้มหลอลานะคะ อันนี้ก็สิเป็นเนสมเอิญมันว่าเนเปียไต้หวันนะคะสมสิบ่ได้เอิญว่านรกจักรพรรดินะคะ อันนี้คือเนเปียไต้หวันนะคะ ประวัติความเป็นมาของมันก็คือมันมาจากสองที่นะคะ ที่หนึ่งนะคะส้มซื้อท่อนพันธุ์มาจากสุพรรณบุรีนะคะ ตัวนี้จะเป็น ฟาร์มส้มไม่แน่ใจฟาร์มนะว่าชื่อฟาร์มอะไรรู้แต่ว่ามาจากสุพรรณบุรีนะคะ ตัวนี้เขาจะขายอยู่ที่ จำหน่าย 20 กิโล 1,000 บาทนะคะ ส้มซื้อมา อัน 2,000 บาทนะคะ ตัวนี้ส้มซื้อมา 2,000 บาท เพราะว่าฟาร์มของเพิ่นรู้สึกว่าสิเป็น ฟาร์มที่ผลิตหญ้าสับส่งออกด้วยนะคะ อันนี้แต่แกใช้เป็นตัวเนเปียไต้หวันนะคะให้ระบบน้ำหยดนะคะ ส่วนที่2นะคะก็คือมาจาก ลูกขายฟาร์มเรานี่เองอยู่หนองหงนะคะ จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ประวัติของหญ้าเนเปียไต้หวันก็คือ ญาติพี่น้องไปทำงานอยู่ประเทศไต้หวันนะคะ แล้วเอา หญ้าอยู่หญ้าตัวเนี้ยมาจากประเทศไต้หวันจักสิเอิญว่าหญ้าอีหยังนะคะ ก็เอิญว่าเนเปียไต้หวันนะคะ เหตุผลสำนี้แหละค่ะบ่มีหยังนะคะ เป็นท่อนพันธุ์ที่เอามาจากประเทศไต้หวันก็เลยเอิญว่าไต้หวันสมซีมีที่มา2อย่างนะคะ ที่มาจากตรงนี้นะคะ แล้วพอเราเอามาปลูกเปรียบเทียบกันกับนรกจักรพรรดิแล้วก็ เนเปียปากช่องหนึ่งนะคะ สิ่งที่เราได้นะคือก็คือตัวเนี้ยถ้าเทียบกับเนเปียปากช่องหนึ่งก็คือ แต่ก็ดีกว่านะคะ ทิ้งใบช้านะคะ แล้วก็ ลำต้นสิใหญ่กว่านะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือบ่ออกดอกนะคะ ถ้าเทียบกันกับนรกจักรพรรดินะคะ หลายๆคลิปจะมีคนตามคลิปน้องส้มเนาะ นรกจักรพรรดิปลูกเทียบกับเนเปียไต้หวันเดือนพฤศจิกายนนะคะ พบว่าผ่านแล้งสองแล้งนะคะ นรกจักรพรรดิจะออกดอกก่อนเนเปียไต้หวันนะคะ แต่เนเปียไต้หวันไม่ออกดอกนะคะ นี่ก็เบิ่งให้เปรียบเทียบเบิ่งนะคะ ความทิ้งใบปริมาณเท่ากันนะคะ หญ้าทั้ง 3 ชนิดที่ส้มพูดมาเป็นหญ้าที่ลำต้นแข็งนะคะ ต้องใส่เครื่องสับในกรณีที่คุณปล่อยไว้ ประมาณจัก 3 เดือนขึ้น คุณต้องใส่เครื่องสับนะคะ สิมาบอกว่าน้องส้มซื้อหญ้ามาแล้วงัวกินบ่ได้นะคะ กินบ่ได้ล่ะค่ะ มันใหญ่โพดนะคะ มันแข็งนะคะ เราต้องใส่เครื่องสับนะคะ ไป เดี๋ยวเราไปเตรียมปุ๋ยก่อนนะคะ ส้มต้องเตรียมปุ๋ยมาหว่านแปลงนี้แล้ว แล้วก็ปล่อยน้ำเข้านะคะ จะเป็นการปล่อยน้ำราดนะคะ ใช้ระบบโซลาร์เซลล์นะคะ คือผันน้ำมาจากนู่นล่ะค่ะ 140 เมตรนะคะ เข้ามาที่แปลงนี้นะคะ ไป เดี๋ยวเราไปหว่านปุ๋ยกันก่อนนะคะ เตรียมปุ๋ยก่อนนะคะท่านผู้ชม
ค่ะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาของการใส่ปุ๋ยแล้วนะจ๊ะ ตัวนี้สิเป็นปุ๋ยยูเรียนะคะ ของน้องส้มนะคะ สิเป็นโตถุงปุ๋ยกระสอบสีน้ำเงินนะคะ จำยี่ห้อบ่ได้นะ กระสอบสีน้ำเงินนะคะ มาที่นี่นะคะ ตรงนี้เป็นพื้นที่นะคะ ทั้งหมด 2 ไร่นะคะ จำนวนปริมาณปุ๋ยที่ใส่นะคะ ใส่หญ้านะคะ สิใส่อยู่ประมาณสักครึ่งถุงปุ๋ยต่อ 1 ไร่นะคะ เพราะว่าน้องส้มก็สิมีพวกปุ๋ยขี้แพะนะคะ ปุ๋ยขี้งัวอยู่แล้ว เฮามีปุ๋ยคอกในแปลงอยู่แล้วนะคะ การใส่ปุ๋ยยูเรียเนี่ยเป็นการใส่แค่เพียงว่าให้มันซอยในเรื่องลำต้นใบนะคะ ซอยในการเร่งนะคะ ให้พืชของเฮานะคะ ใหญ่ไวกว่าเก่านะคะ ในขณะที่เฮาใส่นี่นะ ส้มก็สิโรยตรงโคนนะคะ โคนเขานะคะ ตรงโคนนะ ตอนนี้ก็เดินย่างเข้าไปในป่าแล้วนะคะ ป่าหญ้านะคะ ก็พยายามโรยให้ฮอดโคนนะคะ การใส่ปุ๋ยนะคะ การใส่ปุ๋ยยูเรียนะคะ สิ่งที่จำเป็นมากๆนะคะ ก็คือการที่เฮาต้องมีน้ำนะคะ ของน้องส้มนะคะ ก็สิเป็นน้ำจากโซลาร์เซลล์นะคะ ที่ใส่นะคะ ผันมา 140 เมตรนะคะ ก็สิโรยโรย ตรงนี้สิเป็นหญ้าหวานอิสราเอลนะคะ ก็สิโรยน้ำนะคะ โรยไปกับน้ำให้มันละลายไวๆนะคะ ละลายไวนะคะ ต้องมีน้ำนะคะ บ่มีน้ำก็สิเฮ็ดให้ หญ้ามันสิเหลืองนะคะเนาะ นี่ก็เป็นคลิปหนึ่งนะคะสำหรับแลกเปลี่ยนในเรื่องของการปลูกหญ้าเลี้ยงสัตว์นะคะ การบำรุงการดูแลนะคะหญ้าสำหรับเลี้ยงสัตว์ให้ได้ปริมาณนะคะ ผลผลิตที่ดีนะคะเนาะ แลกเปลี่ยนพอหอมปากหอมคอนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะพักกันไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคลิปหน้าเราจะแลกเปลี่ยนเรื่องอะไรกันได้บ้างนะคะ เดี๋ยวส้มลาไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ